คนไทย เมื่อเสร็จพิธีกรรมศพแล้ว หลังจากนั้นจะมีการทำบุญให้คนตาย การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ ถือว่าเป็นการนึกถึง และหน้าที่หนึ่งของคนที่ยังเป็นอยู่
วาริวหาปุราปาริปุเรนเต สักรังเอวเมวัยทุตินังเวตานังอุปกมเต เอเชตังเมตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนุสังกปา
ผู้ล่วงลับไปจะมีความเป็นอยู่อย่างไร ขึ้นอยู่กับกรรมดีและกรรมชั่วที่ตนเองทำตอนเป็นมนุษย์ คนไทยนิยมทำบุญกันที่วัด ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ การทำบุญเพื่ออุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ด้วยการถวายทานกับพระสงฆ์และอุทิศส่วนบุญไปให้เขาอนุโมทนา การเซ่นไหว้อาหารให้แก่ผู้ตาย การจุดธูปเพื่อบอกให้ผู้ตายรับรู้ถึงการมาเยี่ยมเยือน เราจึงควรทำความดีตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อส่งผลต่อชีวิตหลังความตาย ให้มีความสุขตามความเชื่อของคนไทยค่ะ